ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์ได้สอบสวนว่าทำไมกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามและเจ้าชายแฮร์รี่จึงไม่พบกันเมื่อต้นเดือนนี้ ปรากฏว่าตารางงานของกษัตริย์ไม่ใช่ปัญหาหลัก เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเจ้าชายแฮร์รี่เสด็จกลับสหราชอาณาจักร เขาเดินทางข้ามประเทศเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกม Invictus การเดินทางครั้งนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับวิวัฒนาการของความขัดแย้งระหว่างซัสเซกกับราชวงศ์อังกฤษ แม้ว่าความขัดแย้งนี้ดูเหมือนจะถึงจุดสุดยอดแล้ว แต่การวินิจฉัยโรคมะเร็งของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามก็ยังทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไป ท้ายที่สุดเจ้าชายแฮร์รี่ได้เดินทางไปสหราชอาณาจักรอย่างรวดเร็วเพื่อพบพ่อของเขาหลังจากประกาศนี้ แฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์เชื่อว่านี่เป็นประตูเปิดสำหรับการปรองดองที่เป็นไปได้ ทุกคนกลั้นหายใจรอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางเดี่ยวของเจ้าชายแฮร์รี่ไปยังสหราชอาณาจักร น่าเสียดายที่ดยุคแห่งซัสเซกไม่สามารถพบพระบิดาของเขา กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามหรือเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาของเขาได้ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ ตามที่โฆษกซัสเซกระบุเหตุผลก็คือตารางงานของพระมหากษัตริย์มีภาระมากเกินไป ชาร์ลส์ที่สาม เจ้าชายแฮร์รี่กำลังสงสัยเหรอ ตอนล่าสุดของพอดแคสต์ The Royal กับโรยาและเคทมองเข้าไปในคำถามหลังจากการประกาศจากโฆษกของเจ้าชายแฮร์รี่ โรยานิคาบรรณาธิการราชสำนักซันเดย์ไทม์ก็ได้ตัดสินใจที่จะขุดค้นข้อมูลบางส่วน ฉันแค่คิดว่ามีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันจึงขุดลึกลงไปอีกเล็กน้อยและพบว่าจริงๆแล้วแฮร์รี่ถามว่าเขาจะอยู่ต่อหรือไม่และชาร์ลส์ก็ตอบตกลงมาอยู่ต่อเถอะลูก ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์กล่าว คุณกำลังจะมาพักที่พระราชวังคุณอยู่ใกล้บ้าน ดังนั้นมันจะง่ายกว่ามากสำหรับฉันที่จะเห็นคุณโดยให้กำหนดการของฉันและกำหนดการของคุณ เธอกล่าวเสริม ตามคำกล่าวของโรยานิคากษัตริย์ชาร์ลส์ที่สามจึงตกลงที่จะเข้าเฝ้าพระโอรสของพระองค์ ชาร์ลส์ที่สาม การประกาศนี้ทำให้เขาช้ำ แน่นอนว่าประกาศจากโฆษกซัสเซกนี้ไปถึงกษัตริย์แล้ว มีคนในวังบอกฉันว่ากษัตริย์รู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดที่แฮร์รี่พูด ซึ่งเป็นสาเหตุที่แท้จริง เคทแมนซี่รองบรรณาธิการของไทม์กล่าว โรยานิคายังได้อธิบายด้วยว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะขอเข้าพบพ่อก่อนที่จะมา คำขอซึ่งจะต้องทำล่วงหน้า ยี่สิบแปด วันก่อนที่เขาจะมาถึง ค่ายชาวบอกว่าจากความรู้ของเรา เรายังไม่ได้รับการร้องขอความทรงจำอาจแตกต่างกันไป ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์กล่าวเสริม เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าชายแฮร์รี่ได้ประกาศเสด็จเยือนสหราชอาณาจักรหลายครั้ง อย่างไรก็ตามยังไม่ชัดเจนว่าการเสด็จเยือนประเทศครั้งต่อไปของดยุคแห่งซัสเซกจะเกิดขึ้นเมื่อใด อย่างไรก็ตามในอีกไม่กี่สัปดาห์ดยุคแห่งเวสต์มินสเตอร์สามีเพื่อนสนิทของเมแกนมาร์เคิลมีกำหนดจะเข้าพิธีเสกสมรสที่มหาวิหารเชสเตอร์ ตามพอดแคสต์เจ้าชายแฮร์รี่ปฏิเสธคำเชิญเพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะกับครอบครัวอย่างอึดอัด